ชาวเปื่อยคิดว่าชิ้นไหนขายได้แพงที่สุดระหว่าง Puffer Jacket ของ Patagonia นะครับ นี่สีนี้สวยสดใส ชิ้นต่อไปเป็น Military Pattern นะครับ คล้ายๆแบบเสื้อทรงทหารของยี่ห้อ Faherty อืมยี่ห้อ Faherty ต่อไปเป็นแว่นตา Prada จะเปิดให้ดู ใส่ให้ดูด้วยอ่ะ อ่ะ ชาวเปื่อยคิดว่าชิ้นไหนขายได้แพงที่สุด ให้ทาย ห้า วิ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง คำตอบก็คือชิ้นนี้นะครับ แว่นตา Prada ขายไปแล้วใน eBay ในราคา เจ็ดสิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญ ก็เกือบ แปดสิบ เหรียญนั่นแหละ และชิ้นต่อไปก็คือ Patagonia Puffer Jacket ขายไปแล้วใน eBay ในราคา หกสิบเก้า เหรียญ และชิ้นต่อไปครับชิ้นสุดท้ายเป็น Faherty เสื้อตัวนี้ขายไปแล้วใน eBay ในราคา หกสิบ เหรียญ ชาวเปื่อยคนไหนตอบถูกก็ลองคอมเมนต์กันมานะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า มาวัดสายตากันหน่อยว่าสายตาเหี่ยวคนไหนจะเฉียบคมที่สุด แบรนด์ไม้ดีไซน์เฟอร์นิเจอร์ที่เป็นแบรนด์เฟอร์นิเจอร์ใช้ไม้ยางพาราแท้จากคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการดีไซน์ที่สวยงามมินิมอลราคาจับต้องได้ และแบรนด์นี้ยังมีเฟอร์นิเจอร์ให้เลือกอีกมากมายนะครับ อย่างเช่นโต๊ะตัวนี้โต๊ะโคซุกุ table เป็นโต๊ะกินข้าวที่สามารถขยายด้านข้างได้ เป็นสลักไม้ที่รับน้ำหนักได้ไม่พับตกนะครับ แล้วก็มีดีไซน์ที่เรียบง่ายและสวยงาม อย่าลืมใช้โค้ดเปื่อยเดย์นะครับเพื่อเป็นส่วนลด สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยการแคปหน้าจอนี้แล้วส่งไปให้แอดมินไม้ดีไซน์เฟอร์นิเจอร์ได้เลย ติดต่อซื้อได้ทุกช่องทางที่ผมขึ้นให้อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วย ไอ จี ไม้ดีไซน์เฟอร์นิเจอร์อย่าลืมไปติดตามกันเยอะๆ สินค้าของคนไทยแบรนด์คนไทยของเขาดีจริง